เราไม่ได้แบบแข็งโป๊กเหมือนสมัยก่อนที่แบบเอาโช้คเดิมมาอัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ก็คือลืมภาพจำสมัยก่อนไปได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับผม และ Profender จะทำอะไรแต่ละทีต้องบอกว่าอลังการกว่าคนอื่นเขามากเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น
ครับ
Profender Fix Z
ครับชื่อรุ่น FITz ได้ครับ Profender
ใส่กับรถรุ่นอะไรได้บ้างครับพี่ตัวนี้
ก็ตอนนี้เรามีรถเก๋งก็ค่อนข้างเยอะตระกูล Civic เนี่ย
ครับ
เกือบได้หมดเลย เอฟ ซี เอฟ อี เอฟ เค อ่าแล้วก็ตระกูลโตต้าก็มีเยอะครับ
อ๋อ ข้อดีของโช้คตัวนี้เท่าที่ผมศึกษามานะ ก่อนจะใส่ลายคนเราต้องศึกษาก่อน
ครับ
เขาบอกว่านุ่มหนึบไม่กระด้าง
ใช่ยังยังคงความเป็นรถบ้านอยู่เราไม่ได้แบบแข็งโป๊กเหมือนสมัยก่อนที่แบบเอาโช้คเดิมมาอัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ก็คือลืมภาพจำสมัยก่อนไปได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับผม และ Profender จะทำอะไรแต่ละทีต้องบอกว่าอลังการกว่าคนอื่นเขามากเลยนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ปรับได้กี่ระดับครับ
สิบหกครับความหนืดอ่า
คือเริ่มจากยังไงไปครับพี่
เริ่มคือ สิบหก ระดับเนี่ยคือเป็นปรับอ่าฝั่งขายืดหรือความหนืด
อ่า
สามารถเลือกความนุ่มได้ตั้งแต่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยเราคิดคือนุ่มสุดเลย
อ๋อ
สิบหก เนี่ยคือหนึบสุดแล้ว แต่ถ้าประเภทเรื่องการใช้งานอ่ะเราตั้งค่าอยู่เป็นอยู่ประมาณเบอร์แปด
อ่า อืม
ซึ่งพี่สามารถบวกลบได้เลยว่าพี่จะขับอยู่ feeling ไหน
อืม
อ่าครับแต่เบอร์แปดเนี่ยค่อนข้าง cover cover คือใช้งานแบบบ้านได้แล้วก็ความเร็วได้ระดับหนึ่งแล้วอยู่จะอยู่ในย่านนี้ทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องก้มลงมาปรับบ่อย
ครับ อืม ค่ากลางของมันคือแปดแปดอ๋อ
ใช่ใช่แปดหน้าหลังครับ
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโช้ค upside down ป่ะครับพี่เขา
upside down ครับผมคือด้านหลังเนี่ยเราจะให้มาเป็น
อ๋อ
upside down คือเหตุผลที่เราทำ
นี่นะครับ
upside down เนี่ยข้อดีของมันคือปรับหัวปรับอยู่ด้านล่าง เราสามารถก้มปรับได้เอง
ครับ
แต่ถ้าพี่พี่พี่ย้ายหัวปรับมาอยู่ด้านบนเนี่ยทุกครั้งการปรับอ่ะจะต้องมีการถอดออกมาปรับ
อ๋อ ครับ ครับ
อ่าครับ
แล้วข้อดีของเจ้า Civic เอฟ อี นะ เพราะว่าถ้าเป็นโช้คตัวอื่นที่ปรับอยู่ด้านบนน่ะ ค่อนข้างยาก เพราะ Civic เอฟ อี มันเปิดด้านบนไม่ได้
ใช่มันมันจะเป็นเบ้าเป็นเบ้าติดตัวเป็นเป็น
อ๋อ
bracket ออกมา
ใช่
มันจะต้องถอดออกมาครับ
เอออันนี้สำหรับใครขี่
ใช่
เอฟ อี นี่คือได้ผลพลอยได้เลย
ใช่ก็คือก้มก้มลงไปปรับได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมี marking marking ปรับเบอร์แบบมีเบอร์บอกชัดเจน
ครับ เออ
อ่า ใช่ครับ
ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องสปริงมั่งพี่ สปริงนี้เขาเรียกว่าสปริงทรงอะไรครับ
อ่า เป็นก้นหอยแบบพองเราจะไม่ใช้สปริงหลอด
อืม
ครับสปริงหลอดเราก็มีแต่จะจำแพกเอ่อจำจำแนกพวกจะเป็น racing ออกไปทางแนว
อ๋อ
racing อีกแบบสปริงก้นหอยแบบพองๆอย่างเงี้ยข้อดีของมันคือมันจะได้เรื่องของความนิ่มนวลอยู่
อันนี้ เดินทางไกลบ่อยผมไม่ชอบแข็งกระด้าง วันนี้ขอเซตให้ผมแบบนุ่มนวลเลยนะ
เหมาะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ครับขอเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเสร็จแน่นอนครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปเทสกันนะ
ได้ครับผม
โอเคครับผมไปเจอกัน
ครับ
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground, then it go off. Yeah, hit the ground, then it go off. Yeah, yeah, run it.
พี่ถามถามอีกหนึ่งหนึ่งความรู้สึกนะอันนี้ผมชอบถามในเป็นหนึ่งในคำถามที่ผมถามลูกค้าบ่อยๆเหมือนกัน
ครับ อ่า
คิดยังไงกับโช้ค strut โหลดก่อนจะเปลี่ยน
ความคิดผมแม่งต้องแข็งแน่ กระด้างแน่
นะฮะ
แต่พอมาเจอตัวนี้ไป ไม่ต้องอะไรหรอก คิดยังไงระหว่าง monotube กับ twin tube ปะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่อันนี้ใช่ คือ
<laughs>
จริงๆความหมายเดียวกันอ่าโช้ค strut โหลดทุกคนมองอย่างแรกเลยคือ strut แม่งแข็งแน่เป็นโช้คโหลดแข็ง
ใช่ ใช่
แล้วก็คนชอบเอา monotube ไปเทียบ twin tube
อ่า
monotube โอ้ยังไงก็แข็งกว่า twin อยู่แล้ว
ใช่
โช้ค mono แข็งกว่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยตัวใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่จริงๆผมจะบอกว่า monotube ก็นิ่มได้ครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับที่การปรับเซตและปรับจูน แล้วก็
อ่า
setting setting fitting รถเนี่ยให้ถูกต้องเถอะ ผมก็จะมองเรื่องการใช้งานเป็นหลัก อย่างอย่างพี่เข้ามาเนี่ยผมก็ถามเลยว่าใช้งานแบบไหน ถ้าพี่เดินทางไกลคนนั่งเยอะมีสัมภาระเนี่ยคือโหลดได้ครับนิดหน่อย
อืม
นิ้วหนึ่งก็ไม่ควรเกินแล้ว แต่ถ้ารถอย่างวันนี้รถพี่ไม่มีลิ้นมานิ้วหนึ่งก็ได้สบาย
ชิวๆเลย
ชิลเลยสบายเลย
พอมีลิ้นมาเนี่ยรถก็เตี้ยลงประมาณเซนหนึ่งอ่ะ เห็นเขาว่า
อ่าอ่าใช่ครับ เพราะว่ามันมันมันจะ drop จาก
ใช่
อ่าเขาเรียกอะไรกันชนหน้า
พื้น อืมกันชน
จะเตี้ยลงมาอีกนิ้วเซนหนึ่งประมาณเซนหนึ่งการขูดก็เสี่ยงกว่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ดูเรื่องการใช้งานเป็นหลักครับก่อนจะแต่งรถเนี่ย
ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้ไหมพี่
อ่า ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวคนดูเขาว่าจะเบื่อไปเออนะครับผมก็
เยียนเดี๋ยวจะเยียนอ่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ ถ้าใครอยากติดตั้งโช้คก็เข้ามาได้ที่ Profender แล้วกันนะ
Profender ครับ รับจบครับครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ไว้ว่างๆเข้ามาดูแล service กันต่อครับ
ได้ครับ
ครับ